สวัสดีครับ FC หมวดชาย Channel สู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้หมวดชายกันคือเก่าแล้วครับ ว่าสิมาดำน้ำยิงปลาแต่เช้า สิมาลองเบิ่งว่าปลามันสิเข้าช่วงเช้าหรือช่วงใด หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ พอดีติดงานประจำครับ ก็เลยบ่มีเวลาครับ เช้านี้ก็พอมีเวลา ก็เลยสิลองมาเบิ่งจักหน่อย จักชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่ากะว่าสิมา มื้อนี้ก็สิมาเล่นไอ้ปลาหมอตาลนะครับ มันสิลองเอาปลาหมอตาลไปก้อย จักสิเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับอาวุธของเฮาครับนี่ ลองติดกล้องเบิ่งครับ แต่ว่ากล้องสิได้ผลบ่ นี่ถ้าลุ้นครับ ว่าสิมีภาพใต้น้ำให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ แต่หลักๆก็สิยิงไอ้ปลาหมอตาลนะครับ ปลากานี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหมายครับ นี่ครับพี่น้อง หมายของเฮาก็ประมาณนี้แหละครับ แต่บ่รู้ว่าน้ำสิขุ่นบ่ นี่ครับ หมายของเฮา ตะเว็นกำลังขึ้นอยู่ นี่ครับ แหหลายครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ลงแล้วล่ะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวสรุปผลงานให้เบิ่งครับ ว่าจะเป็นจั่งใดครับ สิตามแผนบ่ ไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮาครับ ตามแผนแล้วครับ ปลากา นี่ครับ ปลากาได้ 6 แต้มครับ ได้ป่นแล้วล่ะครับนี่ ใส่กำลังงามครับ สงสัยจะได้ป่นปลากามื้อแลงนั่นแหละครับ ตามนี้ครับ นี่ครับ ตามภาพฉาย พอดีไอ้ลวดสลิงลอยปลาขาด ก็เลยขึ้นเลย ตะเว็นขึ้นครับพี่น้อง แดด เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เช้านี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่ครับ คลิปต่อไปครับ จักสิมีเวลาบ่ดูครับ สำหรับเช้านี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ